เบอร์โทรก็นู่นต้นไม้ข้างในเยอะจ้ะ
เออ
ใช่ใช่จะปักราคาไว้ ส่วนเรา ก็ มะนาวแล้วก็ดอกไม้ที่เราขนมาจากข้างนอกที่ทิ้งมันอยู่อยู่ในสวนนี้ ในสวนนี้ที่มีฝรั่งมีส้มโอ มีหลายอย่างอ่ะ มีพุทธ ถ้าสวนข้างในห้าไร่มีพวกกล้วยไม้มีทั้งนั้นเลย ที่นี่ทั้งนั้นเลย
ครับ
อยู่ศาลากลางชั้นสาม
อ๋อทำงานอยู่ธนาคารเหรอ
ที่ใหญ่อยู่นี่
ในกล้องมันอยู่ตรงไหนครับกล้องใส่ตังค์
เนี่ยกล่องสีแดงที่มี นี่แหละค่ะ เขียนว่าเงิน
นี่เหรอ
เห็นแล้วแก่แล้วไง
ครับคุณป้าครับที่ร้านเราเนี่ยขายอะไรบ้างครับ
ขายของในสวนมีกล้วย ขนุน แฟงมะนาว แล้วอะไรอะต้นไม้
ฮะ
ไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ดอกไม้กำ
เดี๋ยวทุกอย่างนี่เห็นว่าในสวนนี่คือเราปลูกเองหมดทุกอย่างเลยเหรอ
เราปลูกเองหมดทุกอย่างค่ะ
ไม่คือเราไม่ได้ไปรับจากตลาดเลย
ไม่รับเลยค่ะ
ที่รับก็คือมีอะไรปุ๋ย
คือปุ๋ยแล้วก็เนี่ยพวกขี้งัว
ของเราเอง
จ้ะไม่ไปรับเขามาเขามาส่งให้แล้วก็ดินเพาะปลูกเนี่ย
อ๋อ ก็คือแค่นี้ที่เรารับมา
จ้ะ
คือ พืชผักผลไม้ทุกอย่างจากในสวนเราหมดเลย
จากในสวนเราหมดเลยค่ะ
แล้วเอ่อวิธีนี้คือที่เราทำอยู่เนี่ยคือเห็นว่ามีป้ายบริการตัวเองนี่คือยังไงครับ
เพราะว่าสถานการณ์ที่มันเป็นโควิดน่ะเขาให้เราเซฟไปอยู่ฝั่งโน้นได้ไม่ไม่ไม่ใกล้กัน
เขานี่ใครครับ
ลูกชายค่ะ
อ๋อ
ได้ไม่ใกล้กันได้ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ให้
แล้วมีปัญหาไหมครับลูกค้ามาซื้อของได้เงินไม่ครบมีไหม
ไม่มีค่ะรู้สึกดีทุกคนเลยค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย
อย่างนี้รายได้เราต่อวันประมาณเท่าไหร่เราเคยดูไหม
บางทีก็สองร้อยสามร้อยถึงห้าร้อยแล้วแต่ว่า
อืมก็คือ
ถ้าเป็นวันพระวันโกนเนี่ยดอกไม้นี่ก็จะขายดี
ก็คือจะหมดแน่นอน
หมดแน่นอนแล้วกำก็กำแล้วก็มาวางไว้
อ๋อทำเองหมดทุกอย่างเลย
จ้ะ
ก็คือนี่เป็นแนวคิดของลูกชาย
แนวคิดลูกชาย
ก็คือเป็นห่วงเราอะครับ
เป็นห่วง
ตรงนี้ถ้าเกิดใครสนใจมาซื้อเนี่ยตรงนี้หมู่หมู่อะไรของอะไรอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
หมู่สองตำบลบ้านลี
อืมหมู่สองตำบลรีอำเภอเมืองเนาะ
อำเภอเมืองจ้ะ เลยเนี่ยให้เลยของเราเองทั้งนั้น
เดี๋ยวผมซื้อไอ้นี่นะ
เลยได้เลยเยอะพอหมดแล้วก็ตัดมายอยทยอยไว้
อ่า
ขนุน ตัวนี้จะแคะ เราพ่อแม่พันธุ์ให้ก่อน ให้เขาโตแล้วก็ตอน
น้ำท่วมเหรอเนี่ย
มัน ใช้เวลานิดงามทุกต้น
เหรอเท่าไหร่อะป้า
นี่ขายต้นละร้อยบีโกเนีย
ในกระถางนี่ห้าสิบบาทหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ เดียว แบบนี้จะไม่ถอดแล้ว มันเยอะ ทำไม่ทัน นู่นนะม็อกม็อกที่ปักมาแต่สวยๆ เราใช้กรรมไม่เท่าไหร่ แล้วอย่างนี้ขายท้องต้นเพราะว่ามันคิ้วคืออะไรอะไร นี่ชมพู จินตนา
เราไปหากากมะพร้าวที่
น้ำตรงไหนต้นตรงนี้มันหรือว่าทั้งต้นเลย
ก็เนี่ยมันก็จะโผล่อย่างนี้แหละ
มันจะตายไหมป้า
ห้าสิบบาท
เอาตุ้มๆมาทีนี้มันจะหล่น
สวยนะป้าดูสวย
อันนี้ด้วยนะสองร้อยอ่ะ
ไหน
นี่เนี่ยรวมเป็นสองร้อย
ตัดให้
อุดหนุนมาเยอะแล้วเนี่ย